การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นายผดุงศักดิ์ ชื่นสันเทียะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินดาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า องค์ประกอบที่หนึ่ง หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรของสถานศึกษา ร่วมกันกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ตามแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรมหินดาดโมเดล เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านการมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และครูในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวางแผนนิเทศติดตามประเมินผล และจัดทำรายงานการใช้หลักสูตรสถานศึกษาเมื่อสิ้นปีการศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการจัดเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ การใช้เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา การนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการศึกษา ให้บรรลุค่าเป้าหมายของสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร หินดาดโมเดล พัฒนาครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่การเรียนรู้ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการงานทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาคุณธรรมนักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินงานตาม ห้า ขั้นตอนของการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนมีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เช่น การเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดกรองผู้เรียนให้มีความช่วยเหลือตามโอกาสและมอบทุนการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการศึกษา การกำหนดการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการกำหนดกลยุทธ์ในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์และนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด มีการทบทวนปรับแผนให้ทันการเปลี่ยนแปลง พัฒนานวัตกรรมหินดาดโมเดล ในการบริหารจัดการศึกษา ขับเคลื่อนจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา พัฒนาความร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นผู้นำ และมีส่วนร่วมในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมของโรงเรียนจนประสบความสำเร็จด้านผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ดังนี้ องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้เรียนและผู้รับบริการ มีวินัย และการรักษาวินัย ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท แบบแผนอันดีงามของสังคมอย่างเคร่งครัด สรุปผลการปฏิบัติงาน มีจำนวนโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จ จำนวน เก้า โครงการ เป็นจำนวนเงิน สองแสนหกร้อย บาท กิจกรรมและขั้นตอนวิธีการ เครื่องมือสื่อและนวัตกรรม ที่ใช้พัฒนางานวิชาการ และผลการพัฒนางานวิชาการ ใช้รูปแบบการบริหารหินดาดโมเดล ในการพัฒนางานวิชาการ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามมาตรฐานตัวชี้วัดและโครงสร้างหลักสูตร กิจกรรมและขั้นตอนวิธีการ เครื่องมือและนวัตกรรม ที่ใช้พัฒนางานกิจกรรมนักเรียน และผลการพัฒนางานกิจการนักเรียน โดยใช้รูปแบบการบริหารหินดาดโมเดล รูปแบบวิธีการที่ใช้ปรับเปลี่ยนแผนงานโครงการเพื่อให้สอดรับกับนโยบายเป้าหมายทางการศึกษาจากหน่วยเหนือ มีการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้อง มีคำสั่งมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบดำเนินงานตามโครงการ เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามแผนงานที่โครงการกำหนด การสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วน มาพัฒนาการศึกษาและการจัดระบบ การให้บริการที่ดีในโรงเรียน รูปแบบวิธีการและผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ และการนำความรู้และทักษะที่ได้มาบริหารจัดการภารกิจ วิธีการและผลลัพธ์การพัฒนาภารกิจตามประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการงาน หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงานคุณธรรม โดยใช้หินดาดโมเดล เพื่อส่งเสริมคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านหินดาด ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของสถานศึกษา เศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่วิถีพุทธ มีการขับเคลื่อนกิจกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงานคุณธรรมทั้งระบบ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก การให้ความร่วมมือและให้ความช่วยเหลือกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา การปฏิบัติและผลการปฏิบัติงานตามนโยบาย ของรองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า ความสำเร็จ ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงานในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ รางวัลครุชนคนคุณธรรม รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว รางวัลโรงเรียนต้นแบบวิถีคุณธรรมกิจกรรมห้าบวกหนึ่งระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนครราชสีมา